โอเคครับ มองไฟด้วยครับ ตามองไฟทุกครั้งนะครับเวลาถอยมาตามองไฟทุกครั้ง
เข้าใกล้มาก บีบแรงๆครับบีบแรงๆ ยังไม่ดับครับต่อเลยครับต่อเนื่องเลยฮะ ดับไหมดับไหมดับไหมถ้าจะยากนะครับถ้าจะยากแล้ว มันได้แค่ประมาณสิบสี่วินาทีเท่านั้นนะครับจะหมดถัง นะครับผมถึงบอกว่าเพื่อนๆจะได้มาช่วยเราได้บีบเลยครับบีบเลย ต้องเดินวนแล้วครับเดินวนแล้วครับวนไปด้านขวาครับเดินวนแล้วครับเดินวนไปเดินวนไป โอเคครับโอเคครับดับแล้วครับ พอแล้วครับพอแล้วครับ
ไม่ใช่ที่ว่าไฟไหม้
บีบแรงๆบีบแรงๆครับพี่บีบแรงๆบีบ ห้ามวางนอนต้องวางตั้งทุกครั้งนะครับนี่คือวิธีการใช้ที่ถูกต้อง เอาละครับดูวิธีการเข้าปิดวาล์วแก๊สนะครับในกรณีที่บ้านของท่านไม่มีถังดับเพลิง ดูนะครับแก๊สรั่วติดไฟขึ้นมา เราเดินเข้าไปปิดวาล์วได้นะครับโดยการใช้มือของเราถ้ามีเครื่องดับเพลิงใช้เครื่องดับเพลิงนะครับถ้าไม่มีเครื่องดับเพลิงใช้มือปิดได้ นะครับมือค่อยๆหมุนนะครับหมุนตามเข็มนาฬิกานะครับให้มองว่าถังแก๊สถังนี้เป็นก๊อกน้ำคุณกำลังเดินไปปิดวาล์วน้ำในบ้านของคุณ ลองดูไหมครับ ลองดูไหมครับ อ่า ตัวแทนแต่ละชุมชนดีไหมครับ สุภาพสตรีก็น่าจะทำนะครับเพราะคุณเป็นคนที่อยู่ในครัวดูนะครับเดินเข้าไปทางด้านเหนือลมสามนิ้วก็พอนะครับจับแล้วหมุนนะครับรีบหมุนเลย ไม่ยากครับหลายคนกลัวถังแก๊สจะระเบิดไฟจะวิ่งเข้าถังไหม นะครับหลายคนจะกลัวอย่างนั้นอ้าวเชิญเลยครับมาพี่มา หมุนพี่มองเป็นก๊อกน้ำแล้วกันจะไปปิดก๊อกน้ำนะครับ พร้อมนะครับ เอาละครับเอาละครับตัวแทนท่านแรกนะครับเดี๋ยวทดลองให้ดูตามองไฟนะครับดีมากครับโอ้สุดยอด สุดยอดครับ สุภาพสตรีจะเป็นคนที่ทำครัวจะเป็นคนที่อยู่ในบ้านจะเจอเหตุการณ์อย่างนี้นะครับเพราะฉะนั้น เอ่อขอเชิญท่านผู้มีเกียรตินะครับใครสนใจเชิญเลยนะครับโอกาสอย่างนี้นานๆจะมีสักครั้งหนึ่งเชิญเลยครับพี่เชิญเลย มองไฟด้วยนะครับพี่มองไฟด้วยตามองไฟด้วยครับตามองไฟด้วยต้องมองไฟทุกครั้งนะครับ ไม่ยากเลยนะครับไม่ยากเลยเสียงมันจะดังนิดนึงนะครับ ถังแก๊สหนึ่งถังขยายตัวได้ประมาณสองร้อยห้าสิบเท่าที่ท่านเห็นอยู่ตรงนี้มีถังแก๊สแค่ถังเดียวนะครับในบ้านท่านมีถังเดียวแต่ถ้าปริมาณของแก๊สมันรั่วมามันจะมีปริมาณของแก๊สในบ้านของท่านนี่ประมาณสองร้อยห้าสิบถังอยู่ในบ้านนะครับไม่ใช่เรื่องเล่นๆเลยนะครับ อ่าเชิญเลยครับ เดินเข้าไปเลยครับตามองไฟนะครับค่อยๆหมุนเร็วเลยครับดีมากโอเค ดีครับ
เชิญเลยครับ
ท่านต่อไปครับชุมชน
เชิญตัวแทนชุมชนเลยครับ
ชุมชนตัวแทนนะฮะ
ชุมชนเลยครับ
มีตั้งเจ็ดชุมชนด้วยกันนะครับเชิญเลยครับอาเชิญเลย คนไหนทำคนนั้นได้นะครับคนไหนทำคนนั้นได้ เอาละครับ ตามองไฟด้วยครับตามองไฟด้วยดีมากครับโอ้สุดยอดครับ
ขอแรงกว่านี้
เอาละครับ เชิญเลยครับพี่เดินเข้าไปเลยครับปิดวาล์วมองนะมองมองวาล์วด้วยครับมองวาล์วด้วยดีมากครับโอเค อ่าเชิญเลยครับ
เชิญเลยครับเชิญทุกชุมชนเลยครับ
พี่เข้ามาดูก่อนก็ได้ถ้าไม่กล้าพี่ก็มาดู หมุนตามเข็มนาฬิกาหมุนเลยครับหมุนเร็วๆเลยอ่าโอเค ไม่ยากเลยครับไม่ยากเลยนะครับไม่ยากเลย เชิญเลยครับพี่เชิญด้านนี้เลยครับ เอาเลยครับเดินเข้าไปเลยครับ ปิดแล้วอ่าโอเคดีมากครับมีไหมครับมีไหม มีใครจะทดลองอีกไหมครับ